สวัสดีครับ อยู่กับช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้อง วันนี้พามาทัวร์จากโคมัสุ PC 200 รุ่น 7 หัวงั้นเด้ กับทีมงาน ลูกเจ้าพ่อแสนเมือง ตอนนี้ถามลูกพี่แกแล้วเด้อว่าชั่วโมงทำงานเท่าไหร่แกบอกว่า20,000 กว่าว่างั้นรถมันหลายปีแล้ว สงสัยระบบไฟยังอยู่ครบอยู่เด้อ อยู่กับเจ้าเด็กก้าตัวรอกำลังมา หาร่มไม่มีนะพี่น้องต้องหายืน แดดก่อน ต้องหาที่เหมาะๆก่อนดูฝั่งนี้ก่อนมันได้ไหม มันถ่ายได้ไม่ยาวเลยเดี๋ยวหามุมเหมาะๆก่อนเลยพี่น้องเด้อร่มไม่ได้มาด้วย อากาศช่วงนี้ระวังกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ลูกพี่แกเล่นต้นไม้ต้นสำสา หมุนอุ้ยปุ้ยไปแล้วเด้อ อยู่ไหนดิหมุนปุ้ยไหนดีดิ ฝั่งนี้ แกถมบ่อเก่าหรือว่าเป็นไรในตรงนี้นะ สงสัยถมบ่อเก่าแล้วก็ มันมี ทำเป็นแปลงนาที่ลูกพี่แกมาทำต่อแกลูกพี่แกลอกนาลอกลึกๆเลย ลอกประมาณสัก ประมาณเมตรกว่าๆอ่ะ ดูการทำงานกันก่อนเป็นไงจวดไหม ว่ารุ่น 7ผู้กีใหญ่ๆนะ แกใส่ไปกี่ตักแล้วใส่เป็นหนึ่งแล้วป่ะลูกพี่ ทีมงาน ลูกเจ้าพ่อแสนเมืองว่างั้นเห็นสติกเกอร์ติดอยู่โอ้ฝุ่นมันไม่มาทางนี้เลยลูกพี่ โอ้ ตักที่ 3หมดลูกพี่ ลูกพี่บอกงานเที่ยวนะไม่ใช่งานเหมา เอาไปถมบ่อเหมือนกันลอกนาไปถมบ่อ ยังจวดจัดฟืดฟาดอยู่นะรุ่นนี้นะ รุ่นนี้สงสัยจะใช้งานดีเจ้ารุ่น 7นี่ 4 ตักแล้วเด้อ แต่ตักไม่ตักพอดีพอดีตักไม่อุ้มเพราะมันดินมันอุ้มไม่ได้มันดินลอกนา เนี่ยตักอุ้มพอดีพอดี ใส่ 5 ตักพอลูกพี่ 5 ตักยังไม่พอยังมีตักที่ 6อีกนะ ลูกพี่แกใส่ดินสวยนะใส่แบบ 6 ตักเลยลูกพี่ แป๊บเดียวนะไม่ถึง2นะไม่ถึง2 นาที รถวิ่งรวมกันอยู่2 คันมีอยู่2 คัน โอ้ใส่ดินแบบจุกๆสวยๆไปเลยลูกพี่ไปลูกพี่แกว่า ลูกพี่จะทำงานต่อลอกลึกอยู่เลย ยังฟืดฟาดจวดจ้าดอยู่นะ โอ้รุ่น 7รุ่น 7น่าจะใช้งานดีนะพี่น้องเด้อ รุ่น 6รุ่น 7เนี่ย บูมอาร์มยังสวยกระบอกสวย สวดทรงเอวยังดูดีอยู่ ลูกผีก็ดูดีเหมือนกัน ลูกผีใหญ่ๆนะ เอาไปไหนลูกพี่ โชว์สเต็ปให้ผมดูหน่อยลูกพี่ อย่าเพิ่งเดินหนีจากผมไปเด้ออย่าเพิ่งเดินไปไปไหน เอาไงลูกพี่มาฝั่งนี้ป่ะ ลูกพี่ก็ขยับมาให้ดู มาฝั่งนี้ดีกว่าแกว่าเดี๋ยวจะทำให้ดูนี่มาอยากดูแกว่า ขออนุญาตเรียบร้อยเด้อเข้าพื้นที่ ต้องขออนุญาตคนขับก่อนเท่าแก่ก่อน มันจะเป็นงานลอกนาเป็นงานปากบ่อเลยก็ช่าง โอ้ คันนาแปลงนี้กับแปลงที่แกลอกเนี่ยปกติมันมีเป็นสองแปลงแกจะทำเป็นแปลงเดียวใหญ่ๆเลยว่าดินต้องทุบๆก่อนลูกพี่แกว่าดินก้อนใหญ่ ไม่มีโหลดไม่มีอะไรเลยนะอื้อแบบ สบายสบายนิ่มๆเลย เดี๋ยวถามชื่อลูกพี่แกก่อน ลูกพี่แกชื่ออะไรนะอาจารย์อะไรมึงจัดให้ จัดไปเลย สอบถามลูกพี่แกเรียบร้อยเลยอาจารย์หมึกแกป่ะ แกเพิ่งมาอยู่ไม่ถึงปีอยู่กับ ทีมงาน คุณเจ้าพ่อแสนเมืองจัดไปลูกพี่ งานเที่ยวนะ วานมีมา5 คัน วันนี้เหลือ2 คัน เหลือแต่รถกับทีมงาน ลูกพี่ผมเลยว่าลูกพี่แกใส่เยอะบ่วะผมว่าเขาใส่เยอะก็มาวิ่งกับเจ้าดิว่า ผมก็ใส่เคยใส่ยังไงก็ใส่อย่างนั้นแหละเพราะว่า เดี๋ยวยังนิ่มอยู่เลยพี่น้องจะมีน้ำมันหยดย้อยหน่อยนิดหน่อยไปยืนอยู่ตรง มันเห็นหยดหยดใส่ใบแท็กอยู่เมื่อกี้นี่ไม่รู้รั่วตรงไหน ตักที่3นะดูลูกพี่แกใส่ ถามชื่อลูกพี่แกแล้วอาจารย์หมึกแกว่าแกชื่อหมึกเราเรียกอาจารย์หมึก อาจารย์หมึกจัดไปจัดก้อนใหญ่ๆเอาก้อนเล็กๆนะเด้ออย่าเอาก้อนใหญ่ แต่ดินยังสูดินสวยอยู่นะพี่น้องนะ นี่แกก็ใส่4 ตักนะแกใส่5 ตักแกว่า เมื่อกี้อะไรลั่นแปะเลยลูกพี่ แดดร้อนจริงๆพี่น้องเอ้ย ถ่ายคลิปทุกวันนี้ก็ถ่ายทำยากซะเหลือเกินไม่มีร่มไม่มีอะไรมาไปลูกพี่แกว่า แป๊บเดียวไม่ถึง2 นาทีนะเต็มเรียบร้อยแล้ว ทำดีๆกุ้งจีมันใหญ่เลยพี่น้อง ก็ไม่ได้ใส่เยอะแกว่าใส่ตามธรรมชาติเลยแกว่าถ้าเจองานแบกลูกพี่สงสัยแกจะจัดหนักเลยนะเห็นไหม มีงานเที่ยวนะแกใส่5 ตัก5 ตักพอดี5 ตักขนาดเนี้ย5 ตัก ไม่เยอะแกว่าขนาดนี้ก็พอดีแหละไม่เอาเปรียบเจ้าของที่ไม่อะไรก็แล้วแต่ทีมงานนะพี่น้องนะ ทีมงานแล้วแต่ถนัด เดี๋ยวตรวจสภาพกันก่อนตรวจสภาพร่างกาย ไอ้รถอายุอานามประมาณกี่ปีไม่รู้นะ มีรั่วมีซึมไหม sprocket roller อยู่ครบดีไหม นะยังสวยๆอยู่นะ พวกเฟรมพวก roller พวก roller มีแตกอยู่หนึ่งลูกด้วย มีน้ำมันยนต์ประมาณแตก roller กี่ตัวเลย1 2 3 4 5 6 7 roller 7ตัว carrier 2ตัว ตัวเดิน ยังใหม่ๆกิ๊บๆอยู่ สภาพร่างกาย โซ่ก็ยังดีๆและโซ่ยังใส่มากับรถและโซ่ยังสีเหลืองอ๋อยอยู่ มันมีรอย ตัดรอยอะไรด้วย เสียงยังนิ่มอยู่นะยังนิ่มไหมพี่น้องเสียงนิ่มอยู่นะเสียงเทอร์โบวีดๆอยู่นะ ถ้ารถวิ่งหลายคันก็คงจะดีหน่อยนะพี่น้องนะนี่รถวิ่งอยู่2คันก็ต้องรอนานหน่อยมาแล้วเนี่ย เจ้าเด็กก้าตัวรอเขาย่องๆมานะ วิ่งแรงไม่ได้ต้องย่องๆมาเพราะว่าฝุ่นวิ่งในบ้าน ยังไม่ได้ดูหน้างานว่าแก ตัดกองด้วยไหมได้ยินข่าวว่าบอกไปถมสระถมบ่อ เด็กก้าตัวนี้สงสัยเป็น20มั้ง นะ คันล็อกกี้เมื่อกี้175ถามลูกพี่แกว่า175แต่คันนี้ไม่รู้เท่าไหร่คันนี้107 195หรือ20ยังไม่ได้ถาม นาซาก็มีเดมบาตาเน่ก็มี แบบ หม้อก๋วยเตี๋ยวใหญ่ๆก็มีนู่น ใต้ท้อง นะซูมให้ดูหน่อย นะ หม้อก๋วยเตี๋ยวแกไปห้องแม่ค้าร้านไหนมาไม่รู้ พี่ไปยืมหม้อก๋วยเตี๋ยวใครมา มาลูกพี่ถอยมา ไม่ได้ปูได้ปี้นะพี่น้องมีแต่เสียงนิ่มๆ มา จัดไปอาจารย์หมึก ถอยมาลูกพี่ ไม่ได้เร่งได้รีบไปเรื่อยๆลูกพี่แกว่า ถามว่าลูกพี่อยู่นานยังไม่นานแกว่า มีหลายทีมงานนะหากินอยู่โซนนี้รถแมคโครเยอะแต่งานไม่แย่งกันนะแล้วแต่ใครทำได้ก็ทำไปไม่ได้แย่งงานกันไม่มีกัน ดินสวยได้แบบนี้นะ ใครๆก็ต้องการดินแบบนี้แหละไปถมที่ถมอะไร ถึงจะก้อนใหญ่แต่ยังทุบแตกอยู่เลยมันไม่แข็งเท่าไหร่มันเป็นดินลอกนาเนาะ ไม่ใช่ดินจกสระ เอานานๆหน่อยลูกพี่เอ้ย ทำไมรถมันมาน้อยแท้ลูกพี่ไปเรียกรถมาเสริมหน่อยสิเสริมทัพมาหน่อย ตักใหญ่ๆนะเมื่อกี้ประมาณคิวหนึ่ง แกมีเหล็กเสริมลูกกีด้วย ไป เดี๋ยวมาดูเจ้าเด็กก้าว ยังไม่พออีกนะลูกพี่นะ ยังไม่พออีกนะลูกพี่นะ มือใหญ่ๆนี่เจ้าใส่เยอะเหมือนกันนะลูกพี่นะ โอเค ตักสุดท้ายมาลูกพี่ เขาก็จะได้เข้าร่มเหมือนกันค่อย ใกล้จะสุกเลยเด้อพี่น้องเด้อ แดดร้อนมากใกล้จะสุกแล้วไข่วางไว้กลางแดดนี่กินได้เลยนะเป็นไข่ลวกไปเลยนะไปลูกพี่ โอ้ สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะผมร้อน รถมันยิ่งไม่เยอะรถวิ่ง2 คันเอง คลิปหน้าเจอกันใหม่นะกับออมสินออนทัวร์ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับย่องๆไปไม่ประจำทางใช่ป่ะรถ ไม่ได้รถโดยสารประจำทางแล้วรถขนดินประจำทางใช่ไหมลูกพี่แกว่า นะลูกพี่ไปแบบย่องๆ เจอกันใหม่คลิปหน้านะพี่น้องนะกับออมสินออนทัวร์ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ